อ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาล่าท้าผีกันในเกม The House สอง นะครับ อ่า ก็ไม่นานวันนี้ก็เพิ่งจะ The House แรกไปแล้วครับ ซึ่งก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ อ่าไอ้นี่เอ่อผมก็เคยมาล่าท้าผีร่วมกับพี่อาเธอร์นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาคนเดียวนะครับ สดๆครับมีตัวหัวใจครับ You are inside the house ครับ อ่า เหมือนกับภาคแรกครับ แต่ว่าภาพเพิ่มอะไรมันก็ทำมาสวยกว่านะครับ อ่า แต่เนื้อเรื่องก็คล้ายๆกันครับ ครับ เกมก็ซับซ้อนครับ ก็ให้กดอยู่แค่นี้อ่า ไฟก็เปิดไม่ติด <laughs> ยังก็เปิดอีก อ่าอ่าคงจะติดเนาะ ทำลายข้าวของครับท้าทายวิญญาณครับ เอา อะไร อะไรเฮ้ย เฮ้ย ไม่ตลกนะเฮ้ย เออ เฮ้ย เงาอะเฮ้ย เกมนี้ก็ ใช้ได้ครับ เล่นครั้งแรกก็ตกใจ วิแตกเลย เออ ไม่นะ เปิดไฟ ไม่นะ เปิดไฟ ดูรูป ดูรูปอ่านจดหมาย อ่านจดหมาย เฮ้ย เปิดไฟ อ่านดูรูปสิ เฮ้ย เปิดไฟ เออ กินน้ำแดงกันอีกแล้ว ภาคแรกก็กินน้ำแดง กินอะไรกันขนาดเนี่ย ครับ ดูรูปครับ อ่าขี้เกียจอ่านครับ อ่าอ่านจดหมายครับ ดูครับ ดูรูป โอ้ อุ้ย ตกใจอ่ะน่ากลัว อะไร เออพอดีไม่ตกใจว่ะ <laughs> แล้วก็มาห้อง bath bedroom bathroom นะครับ ห้องน้ำนะครับ <coughs> อ่า เสียงก็ไม่ค่อย มันก็ขาดขาดหายหายอ่ะ เป็นไมค์โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอะครับ อ่า ผมก็ว่างๆก็จะไปซื้อไมค์แยกมา หูฟังด้วย เพราะว่าพอดีมีเงินนะครับ อ่า ไฮโซมีเงินนะ เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ อ่าเคาะอะไร มีคนอยู่เหรอเอ้ย เปิดไฟ กดจะโคก เปิดตรงนี้ กดนี่ กดนี่ เอ้ย โอ้ย ตุกกี้น่ะ เกมนี้ก็หลั่นใช้ได้ครับ อ่า เล่นคนเดียวครับ อ่า ปิดไฟด้วยก็ร้องไห้เลยครับ ดีครับที่ผมไม่ปิดไฟ อ่า อ่าแล้วครับ น้ำแดงอีกแล้วครับ บอกว่าอยากกินเป๊ปซี่ อ่า โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ กระดาษอะไรวะเนี่ย จุ่มน้ำแดงแล้วไม่เปื้อนเลย กระดาษพิเศษครับ พิเศษชัยชาญครับ มันไม่ใช่นั่นมันจังหวัดครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ หืม ไม่โธ่ที่รัก ไม่ทำอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วใครจะมาเจอในกล้ากับฉันล่ะ ไม่นะ อย่า อย่าจากฉันไป จะดีไหมเนี่ย อ่ากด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  อ่านจดหมาย เฮ้ย เฮ้ยที่รัก อ้าว ไม่มีใครเลย มึงหลอกกูเฮ้ย เฮ้ย ไม่ตลกนะ นี่เจ็บนะ Please forgive me อ่า อ่านเป็นอยู่ของคำครับ Forgive me อ่า ไม่เห็นหน้า เอาเปิดหน้ามาดิ <coughs> เรามา bedroom ต่อเลยครับ The The bedroom นะครับ อ่า The bedroom ครับ ต้องต้องกระแดะครับ ภาษาอังกฤษต้องกระแดะครับ อ่า เล่นแล้วครับ นี่ใบเกิดของเด็กนะครับ อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเตียงมีสองเตียงมันเสือกมีใบเดียววะ หลอกกูเหรอเฮ้ย อะไร ขำเหรอขำอะอะไรแวบๆไป อย่า อย่านะ ภาคแรกมีปืนนะ ภาคนี้ไม่มีปืนนี่เจ็บนะ โอ้ถ้าเป็นภาคแรกแล้วก็ล่วงไปแล้ว ยิงให้หายไปเลย นี่เหมือนครับน้ำแดงนะครับ ไม่ใช่น้ำคำนะครับ อ้าวจดหมายครับ เธอมาฉันทุกคืน เธอชอบเล่นซ่อนหา แต่เธอซ่อนได้เก่ง ฉันหาเธอไม่เคยเจอเลย อ่า เอ้ย อ้าว โอ้โห กูเจอแล้ว มันนั่งอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเหรอ อ่า play with me ครับ เล่นกับฉัน ใคร อะไร play with me เล่นกับมีเหรอ ใครมีไม่รู้จักเลย อ๋อมีนี่ไหมครับ พ่อแม่ลูก What the hell Who are you รู้ เฮ้ย ออกมา ฉันจะเล่นกับเธอ เปิดสิ มึงเปิดสิ เออ โอ้โห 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 อ่า loading ครับ แล้วมันก็จะ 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 เออ อย่างนี้ครับ แหม แม่งหลอกครับ รู้ทันครับ โดนมาหลายรอบครับ Working room ครับ ห้องทำงานครับ เปิดไฟครับ อ่า ห้องทำงานมีเตียงด้วยเฮ้ย อะไร มีพื้นด้วย ทำงาน ทำงานเหมืองแล้วครับ จะขุดหาอะไรครับเนี่ย โอ้ ถึงขั้นย้ายตรงย้ายเตียงย้ายข้าวย้ายของมา มาทำกันเลยทีเดียวครับ อ่า สงสัยคงจะต้องขุดหาพลอยแน่เลยครับ บ้านนี้ไฮโซครับ ขุดหาพลอยหาทองครับ นี่ก็ใบเกิดครับ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดครับ อ่า เดี๋ยวอ่านให้ฟังก็ได้ State Department of Health Bureau of U S Testing Religious Hold Notice นะครับ Discovered that a carefully bought maybe people can make a name of Arena House นะครับ Burn on October แปด หนึ่งเก้าเจ็ดสี่เจ็ด นะครับ at Woodland ครับ ที่ที่ป่านะครับ อ่า ป่าครับ Wood แปลว่าป่าไม้ครับ Land แปลว่าดินแดนครับ อ่า ป่าครับ ป่าครับ นะ Father เอ่อ ชื่อของ ชื่อของพ่อนะครับ ชื่อ มิล มิลลี่ มิล มิล มิลจอห์น รอช นะครับ Maiden name of mother นะครับ เอ่อ ชื่อแม่อะไรของแม่งเนี่ยครับ แมรี่ สเวนสันนะครับ โอ้ สเวนสัน น่าจะสเวนเส้นนะ เดดฟิลนะครับ เดดฟิลจดบันทึกเมื่อหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะครับ ขึ้นมาดิมันขึ้นมานี่ขึ้นเหรอ นี่คือยาพิษครับ ก็ดีกว่าภาคก่อนครับภาคก่อนแม่งขวดดินน้ำมันครับ อันนี้ก็เออคล้ายๆขวดยาครับ ปิดปิดเปิดเปิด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 ไม่ใช่ไฟกูครับเออกูไม่ได้จ่ายครับสงสัยครับ บ้านผีอย่างนี้ไฟเสือกติดครับแม่งเอ้ยอุ้ย เก๋ เจ๋งอ่ะแม่งเจ๋งว่ะทำได้ไงวะ ปิดไฟครับ อ่าเฮ้ยไม่เห็นเฮ้ย ปิดครับเราก็จะเห็นสักอย่างครับอ้าวไอ้เชี่ยมึงหลอกกูอ่ะ อ่าแล้วปิดไฟครับไม่เห็นแล้วอยู่ดีครับ เอาลงครับปิดไฟครับ อะไรอ่ะปิดปิดเปิดปิดปิดเปิดครับเปิดครับเปิดครับ อ่านี่ครับเจอแล้วครับ กุญแจครับ safe room นะครับ เปิดครับเปิดดิเฮ้ยมึงเปิดดิเออแล้วก็อ่านตรงนี้ครับอ่านอ่านอ่านไม่ได้ด้วยเหี้ย ทำที่อะไรไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยปิดไฟก็ได้ปิดไฟก็ได้ปิดเปิดเปิดอ่ะดูครับอ่า ดูนี่ครับแล้วมันก็จะหายไปครับเอาไม่หายมึงหายสิครับอ่าหายแล้วครับ อ๋อบางอาจทำให้การคาดคะเนของผมผิดพลาด ฉันจะลงโทษแก อ่าไอ้แคนสแตนฉันอยู่ฉันไม่สามารถอยู่ ที่เห็นพวกเขา ชอบอะไรสักอย่างเหรอ Which impress my oh shit ลูกฉันมันโง่หรืออย่างไรหรือลูกมึงเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครทราบนะครับ อ่าเฮ้ยลูกใครอ่ะเฮ้ยหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะดูอีกรอบครับ ดูอีกรอบครับ นี่ครับอ่าผ่านแล้วครับไป safe room เลยครับ ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวจริงๆอ่ะพูดตรงนะครับไม่น่ากลัวครับ แต่ของจริงกูกรี๊ดแตกครับ ของจริงกูกรี๊ดแตกครับ เราก็เอารหัสละหนึ่งครับ รหัสที่เราจำมานะครับอ่าหนึ่งเก้าครับ สี่ครับ เจ็ดครับอ่าได้แล้วครับ ซึ่งรหัสก็ตายตัวครับเล่นกี่ครั้งก็เหมือนเดิมครับ อ่าทำไมแม่ฉันต้องตายฉันฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี matter นะครับ matter แปลว่าอะไรกูไม่รู้ครับ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงจวนเลยเฮ้ยเชี่ยจวน เฮ้ยกูเล่นเกม The House นะครับกูไม่ได้มาบ้านจวนครับกูมากูมา The House ครับ อ่าดูท่าว่ามันจะหายไปแล้วนะครับเนี่ย อ่าครับไฟไฟโอ้มีไฟด้วยครับไฟออกไป เปิดกูออกไป เปิดกูออกไป อีสัตว์เปิดกูออกไป เอ่อออกไปอ่ะผมจะออกไปอ่ะ <laughs> ปล่อยผมออกไป ปล่อยผมออกไป ปล่อยผมออกไปอ่ะผมจะออกอ่ะปล่อยผมออกไปอ่ะ เฮ้ยผมจะเข้าไปซ่อนในตู้เซฟปล่อยปล่อยปล่อยผมครับปล่อยครับปล่อยครับปล่อยปล่อยครับปล่อย เอ้ยอีกนานไหมเนี่ยเฮ้ย ทำอะไรก็ทำสิฟ้าอารมณ์เสียแล้วเดี๋ยวมันพังคอมซะเลยนี่ ก็อย่างนี้เห็นนะครับ มันก็จะปล่อยอย่างนี้สักพักครับแล้วมันก็ค่อย เกมผีเป็นอย่างนี้แหละครับจะเขาเรียกว่า เอ่อพายุหลังฝนนะครับอ่าเออใช่บอกว่า <laughs> ไม่รู้ครับ เอ้ยไอ้นั่นมันฟ้าหลังฝนนี่มา อ่าต้องฝนหลังฟ้าครับนะครับตรงนี้ก็เป็นฟ้าครับ ทุกอย่างเงียบสงบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะครับเงียบครับ มึงมึงยังเงียบเกินไปไหมครับ ปิดดิปิดเปิดพังโยนของโยนโยนหรือไม่ ไม่นี่ครับฝนหลังฟ้าครับ อ๋อมีให้กดด้วยแต่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย อย่านะ อย่า อย่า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 ราไนกาอย่าได้โปรด อย่าอย่าราไนกาฉันเลยฉันศาสนาพุทธไม่ได้ศาสนาเยราไนกาอย่าเลยโอ้อย่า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  ก็น่ากลัวในใจครับแต่ว่า อ่าได้กุญแจห้องพิเศษด้วยแล้วก็มี Facebook ด้วยครับ ก็ขอจบการล่าท้าผีกันครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอพี่อาเธอร์ก่อนนะครับอ่า